ที่บ้านเราแต่ก่อนที่ดินมันแตกระแหง ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเลยนะ พ่อกับแม่ก็เครียดกันมาก ฉันจำได้เลยว่าตอนเด็กๆ เห็นพ่อถอนหายใจทุกวัน วันหนึ่งพ่อบอกว่า เราต้องลองหาทางใหม่แล้วลูก แบบนี้ไม่ไหว แม่ก็ช่วยกันคิด ช่วยกันหาข้อมูล จนไปเจอเรื่องการปลูกพืชแบบผสมผสาน พ่อกับแม่ตัดสินใจลองดู เริ่มจากปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยก่อน แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงดินไปเรื่อยๆ หนูว่ามันจะ work ไหมพ่อ ฉันถามพ่อวันนั้น พ่อจับมือฉัน แล้วบอกว่า ถ้าเราไม่ลองก็ไม่มีทางรู้ลูก เวลาผ่านไป ที่ดินที่เคยแตกระแหง กลับกลายเป็นสวนที่เขียวชอุ่ม พืชผักผลไม้ที่เราปลูก มันงอกงามอย่างไม่น่าเชื่อ เราเอาผลผลิตไปขายที่ตลาด ได้เงินมาจุนเจือครอบครัว ชีวิตเราดีขึ้นมาก จากดินที่เคยแห้งแล้ง กลายเป็นสวนเงินล้าน ที่ทำให้ครอบครัวเรามีความสุข และสอนให้รู้ว่า ความพยายามและความรักที่เรามีให้กัน จะเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้นได้เสมอ